วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมกับทางจังหวัดยะลานะคะในเนื่องในวันปิยมหาราชรู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่ได้เกิดเป็นคนไทย แล้วก็ได้ทำความดีด้วยหัวใจกิจกรรมที่เกิดขึ้นท่านได้สืบสาน ต่อยอดรักษาในกิจกรรมดีๆ เพื่อให้คนไทยนะคะ ได้ทำความดีแล้วก็ร่วมมีความรักความสามัคคีนะคะ แล้วก็ได้มาร่วมทำกิจกรรมดีๆ ให้กับ ประชาชนชาวไทยค่ะ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสในการร่วมปลูกต้นไม้ แล้วก็มีโอกาสในการปล่อยปลาร่วมกับนักศึกษานะครับ ก็ มีความยินดีมากที่เราจะสนับสนุนกำลังนักศึกษาในการร่วมพัฒนาจังหวัดยะลาเราไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอำเภอหรือว่าประเทศเราก็พร้อมที่จะพัฒนาในการปลูกฝังจิตอาสาให้กับนักศึกษาของเราครับ
รู้สึกยินดีมาก ๆ ที่ได้มาสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติของเรา เนื่องในวันปิยมหาราชค่ะ
ผมรู้สึกดีใจมากที่ได้เข้ามา ทำกิจกรรมในวันปิยมหาราชถวายบุญคุณให้กับในหลวงของเรานะครับที่เป็นแนวทางให้กับประชาชน
ทั้งจังหวัดยะลานะครับมาร่วม ปลูกต้นไม้แล้วก็ปล่อยปลาทำความดีให้ถวายเป็นพระราชกุศลให้กับนะครับรัชกาลที่ห้านะครับ